สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มของพวกเรานะครับ หน้านี้เนาะมีปัญหาในเรื่องของแมลงวันกับแมลงหวี่ใช่ไหม วันนี้จะพาเพื่อนมาทำวิธีการดักแมลงวันและแมลงหวี่ ในตัวเดียวกันนี่จะให้ดูนะครับ มีทั้งแมลงวันแมลงหวี่นะ เข้าเต็มเลยอันดับแรกเรามาหาหรือเอาขวดน้ำเก่าๆก่อนนะ ขวดเก่าๆนะครับ เราจะใช้อยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขวดขวดที่หนึ่งนะครับเราจะทำการเจาะเป็นขวดนี้ขวดเมียนหลักเนาะ จะทำการเจาะสามหัวนะครับแบบนี้นะแบบนี้แบบนี้ต่อไปเราจะทำการตัดตัดไอ้ฝาครอบตัวนี้นะครับ ตามอันลองมาให้ได้นะครับ ต่อไปเราลองมาเหย่ดูสิจะพอดีไหม นั่นไงพอดีเป๊ะใช้เป็นตัวนี้นะครับผงซักฟอก ใช้อยู่แค่นิดเดียวพอ ใส่ละลายลงไปในขวดน้ำด้วย ที่บ้านจะใช้เป็นกะปิกับข้าวเจ้าแบบนี้ คู่กันเลยแมลงวัน ดูผมใส่แป๊บเดียว เข้าแล้วเห็นไหม